สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุนะคะสำหรับหลายๆคำถามที่ส่งมาหาผอ.น้อยเพื่อให้ดูให้ว่าจะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงไหนแล้วจะได้รับเงินเมื่อไหร่ลงทะเบียนไปแล้วท่านจะได้รับเงินเมื่อไหร่นะคะก็มาดูคำถามนี้ค่ะท่านหนึ่งเกิดวันที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดกรกฎาคมสองห้าศูนย์แปด ค่ะสิบเอ็ดกรกฎาคมสองห้าศูนย์แปดขึ้นทะเบียนผู้สูงอายุได้แล้วหรือยังค่ะมีคำตอบให้เลยนะจ๊ะค่ะท่านสามารถที่จะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้แล้วสำหรับท่านที่เกิดค่ะสำหรับท่านที่เกิดในวันที่สิบเอ็ด กรกฎาคมสองห้าศูนย์แปดค่ะซึ่งช่วงนี้ท้องถิ่นทุกแห่งท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขตนะคะค่ะก็เปิดให้มีการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุสำหรับท่านที่เกิดก่อนเกิดก่อนวันที่สองกันยายนสองห้าศูนย์แปด เพราะฉะนั้นท่านที่เกิดในวันในวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองห้าศูนย์แปดท่านสามารถที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้แล้วเอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไป บัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบันหน้าสมุดบัญชีที่มีการเคลื่อนไหวนะจ๊ะที่มีการเคลื่อนไหวได้ทุกธนาคารเลือกเอาธนาคารใดธนาคารหนึ่งบัญชีบันไดบัญชีหนึ่งที่บัญชีต้องมีการเคลื่อนไหว นะคะบางธนาคารถ้าเจ้าตัว ไม่ไปขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวของบัญชีธนาคารอาจจะอาจจะปิดโดยที่ไม่ได้แจ้งให้กับเจ้าของบัญชีทราบเคสนี้เกิดขึ้นที่ส่วนราชการที่ผอ.น้อยปฏิบัติราชการอยู่นะจ๊ะในช่วงที่ท่านมาขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุท่านไม่ทราบว่าบัญชีของท่านโดนปิดท่านก็เอามาขึ้นทะเบียนลงทะเบียนถึงคราวที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกรมบัญชีกลางโอนเงินไม่ได้โอนเงินไม่สำเร็จไม่เสียสิทธิ์แต่จะเสียเวลานะจ๊ะแต่จะเสียเวลา ค่ะก็ฝากไว้สำหรับท่านที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุนะจ๊ะไปด้วยตนเองไม่ได้ ค่ะไปด้วยตนเองไม่ได้ค่ะก็ให้ใช้หนังสือมอบอำนาจหนังสือมอบอำนาจจะไปติดต่อขอรับที่ส่วนราชการที่ท่านจะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุก็ได้หรือจะโหลดจากอินเทอร์เน็ตก็ได้เป็นหนังสือมอบอำนาจทั่วไปลงในรายละเอียดว่า มอบอำนาจให้กับญาติพี่น้องหรือใครที่สะดวกที่อยู่ทางบ้านค่ะเป็นผู้มีอำนาจจัดการในการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุให้แก่ข้าพเจ้าจนเสร็จการนะคะค่ะก็สรุปคร่าวๆไม่ต้องยืดเยื้อไม่ต้องยืดยาวค่ะในข้อความค่ะก็เป็นผู้มีอำนาจในการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุตลอดจนให้ให้ถ้อยคำต่อพนักงานเจ้าหน้าที่แทนข้าพเจ้าจนเสร็จการอันนี้คือรายละเอียดนะคะค่ะท่านก็ลงนามตรงผู้มอบอำนาจส่วนผู้รับมอบอำนาจค่ะก็ท่านใดที่อยู่ทางบ้านที่ท่านมอบให้นะคะเป็นผู้ลงนามตรงผู้รับมอบอำนาจรวบรวมเอกสารส่งไปรษณีย์อันนี้กรณีที่ไปด้วยตนเองไม่ได้พร้อมสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาหน้าสมุดบัญชีของท่านเองนะจ๊ะค่ะรวบรวมส่งไปรษณีย์ค่ะ ในส่วนที่ท่านที่จะไปขึ้นทะเบียนด้วยตนเองค่ะก็ใช้เวลาไม่นานตามที่ผอ.น้อยได้นำเรียนประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้รับทราบกันนะคะสิบเอ็ดกรกฎาคมสองห้าศูนย์แปดไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยช่วงนี้แล้วท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพในช่วงไหนท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพหลังจากเดือนถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์ ท่านอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์ในวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะเพราะฉะนั้นเดือนแรกเดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุท่านจะได้รับตั้งแต่เดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นต้นไปค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมาหรือท่านใดจะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมส่งวันเดือนปีเกิดมานะจ๊ะผอ.น้อยจะดูให้ว่าท่านจะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงไหนแล้วเดือนแรกเดือนแรกที่ท่านจะได้รับท่านจะได้รับตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไปค่ะทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ